พบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมกับผมเอกหงมู่ไทยแลนด์นะครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์ก็จะมาเยี่ยมชมสวนลูกค้าคุณพี่สุนาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อยู่ที่อำเภอ
อำเภอนายูงครับ
ครับผมผมก็จะพาลูกค้ามาดูไม้ที่เป็นกระแสตอนนี้คือไม้ฮวงหัวลี่หรือว่าไม้พยุงเวียดนามไม้พยูงไหหลำนะครับผม ที่มีราคาแพงที่สุดในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจะสอบถามทางพี่สุนานะครับ ว่าการดูแลเป็นยังไงดูแลยากไหมอย่างเงี้ยครับโอเคนะครับทีนี้ต้นต้นไม้ต้นนี้ครับไอ้ต้นพยุงต้นนี้ครับพี่สุนาปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ครบรอบหนึ่งปีพอดีครับ
หนึ่งปี
ครับ
จากต้นจากต้นขนาดครับขนาดนี้
ครับซื้อมาประมาณไซส์หกสิบเซนครับ
ได้หกสิบเซนหกสิบเซนหกสิบเซนก็จะประมาณนี้สองไม้บรรทัดอ๋อแต่ก็ดูแลก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ได้ยากอะไรครับ
ครับแล้วก็เอ่อการต้องริดกิ่งนะครับพวกนี้ ถึงจะแบบมันจะได้สูง
เดี๋ยวมีเวลาว่างก็จะมารีกิ่งอยู่
ใช่ไหมครับการดูแลและการดูแลนี่คือพี่สุนาเขาเอ่อดูจากที่ไหนครับ
ครับ ครับ เอ่อตอนซื้อเหรอครับ
แต่ไม่คือการดูแลแบบ
โอ้ โอ้ยูดูใน
คือแบบ
YouTube ครับ
ดูดูใน YouTube อ๋อ
ครับ
แล้วก็ต้นกล้าก็ซื้อจาก
หงมู่ครับ
ที่ไหน ของมู่ไทยแลนด์ใช่ไหมครับ
ซื้อจากไออำเภอกุมภาวาเนาะ
ครับผมแล้วรู้สึกไหมครับที่ที่บริษัทเข้ามาเข้ามาเยี่ยมเป็นไงบ้าง
โอ้ก็ดีใจครับดีใจครับ
ดีใจไหมมีมีมีความมั่นใจขึ้นไหมครับ
มีความมั่นใจขึ้นเยอะ
ครับผมแล้วพี่สุนาปลูกใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้าครับ
ปุ๋ยสูตรสิบห้าปุ๋ยเสมอ
ปุ๋ยเสมอครับ
ตอนปลูกก็น่าจะเหมือนกับพี่สุธาถูกต้องไหมครับคือใช้อะไรนะปุ๋ยคอก
ครับผมครับ ปุ๋ยคอกรองพื้นครับ
ปุ๋ยคอกในการรองพื้น
ครับ
อืมแล้วต้นต้นนี้น่าจะประมาณสักกี่เมตรสามเมตรเนาะ
ประมาณสามเมตร
ใช่ไหม สามเมตรโตเร็วไหมครับเนี่ยถือว่าโตเร็วไหมถ้าเทียบ
โตเร็วถือว่าโตเร็วอยู่ครับเทียบ
ถ้าเทียบกับเอ่ออะไรยางพารา
ครับอย่าง
ยางพาราก็น่าจะโตพอๆกัน
พอๆกันครับ
นะครับ แล้วก็ผมเห็นมีอันนี้ใช่ไหมมีปลูกแซมกับ
เออครับ
ยางพารา
อย่างพาราด้วยครับเพราะว่า
ครับ
เราจะซื้ออย่างนี้หมดมันมันใช้ทุนเยอะก็เลยทยอยซื้อมาก่อน
อ๋อก็คือทยอยในการซื้อมาเรื่อยๆแล้วก็ปลูกยางพาราแซม
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็ เอ่อนี่คือ ยางพารานี่ต้นนี้เท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ก็ปลูกพร้อมๆกันนะครับ
ปลูกพร้อมกันเลยก็คือหนึ่งปี
ครับ ครับ
เนาะหนึ่งปีแต่หนึ่งแต่ไอ้ตัวเต็มต้นหนึ่งหนึ่งปีผมว่าน่าจะใหญ่กว่า
ครับ ครับ
ยางพารา
ครับผมครับ
ใช่ไหมครับ อืม แล้วก็มีอันนี้คือปลูกเท่าไหร่ครับคูณระยะคูณ
อันนี้ ยางพาราสี่คูณแปดครับ
สี่คูณแปดแต่
เพราะตอนนี้มาสับมันก็ประมาณ
อันนี้ก็น่าจะสี่คูณสี่นะครับ
ครับ
ตามตามคำแนะนำของบริษัทนะใช่ไหมคือตามคำแนะนำเลยก็คือใช้สี่คูณสี่
ครับ ครับ
ระยะขุดหลุมก็อยู่ที่ สามสิบเซน
ครับ
นะครับ แล้ว มีปัญหาอะไรไหมครับในการปลูก
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
นะครับ
ครับก็ปลูกแล้วก็ฆ่าหญ้า
เออครับแต่
ใช้ ใช้ยาฆ่าหญ้าธรรมดาเนี่ยนะครับ
ครับอ๋อยาฆ่าหญ้าธรรมดาก็คือไม่ได้เป็นแบบ อะไรนะปกติผมจะเห็นมีเห็นแบบเขาจะแบบเอ่อใช้รถไถครับตามร่องคือถ้าเป็นสี่คูณสี่มันรถไถมันใส่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็รถไถใส่ตามร่องอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ถึงไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
อ๋อ ครับ
ก็ใช้ยาฆ่าหญ้าธรรมดา แล้วมีแผนจะปลูกเพิ่มไหมครับ
มีครับมี
อ๋อ
ที่ตาดน้ำพุเดี๋ยวนี้ถ้ารถยางหกสิบไร่ก็กะว่าจะใส่หมดครับ
ยางหกสิบไร่
ครับ
ยางพาราใช่ไหมครับ
ยางพารา
ยางพาราสวนนั้นปลูกมานานไหมครับ
ปลูกประมาณ ปีสี่สี่ห้าครับประมาณ
ปีสี่ห้านี่ก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้าปีเอ้ยสี่อ๋อสี่ห้า
ยี่สิบ สี่ห้า
สี่ห้าโอ้หลายปีเหมือนกันนะเนี่ย
เกือบเกือบจะยี่สิบปีแล้วครับ
โอเคก็ต้อง
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนสมมติถ้าเปลี่ยนสับเป็นต้นพยุงได้ตอนนี้รวยนะครับใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคแล้วเอ่อ ตรงนี้กี่ไร่ครับ
ตรงนี้
สวน
ประมาณสิบไร่
สิบไร่
ครับ
ตรงนี้สิบไร่สิบไร่สี่คูณสี่
ครับ
หกสิบไร่สี่คูณสี่ไร่นั่นก็คือร้อยต้น
ครับ
ก็ประมาณพันต้นละปลูก
แต่ มันก็มีไม้อื่นเสริม
ปลูกอ่ะแล้วปลูกแซมมีนอกจากยางพาราแล้วมีแซมอย่างอื่นอีกได้ไหมครับ
มันมีพยุงบ้านเราพยุงไทยนะครับ
อ๋อพยุงไทย
ครับแล้วก็ไม้สักเตรียมบ้างครับ
อ๋อพยุงไทย เออก็สังเกตพยุงไทยกับอันนี้นะใบมันจะ มันจะต่างกันใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะเพราะมันเพราะก็มีมีอ่ะมีผู้ชมอ่ะเขาสอบถามเหมือนกันว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงก็ให้สังเกตที่ใบ
อืม ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถ้าใบพยุง พยุงอ่าเวียดนามมันก็จะเป็นแบบใบเรียวยาวกว่าอันนี้ใบก็จะออกแนวแบบมนๆถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ ครับผม
และสังเกตอันนี้พยุงพยุงไทยนี่ปลูก
พร้อมกันหมดครับ
พร้อมกันหมด
พร้อมกันหมด
หนึ่งปีโอ้ถ้าเทียบกันนี่คือหนึ่งเท่านะ
ครับ ตรงนี้ตรงนี้ได้สงสารแล้ว
นี่นี่คือปลูกเท่ากันนี่คือเป็นพยุง
ครับสงสัย
อ่าไม้หงลี่นะ
ครับ
อันนี้เวียดนามหรือว่าไหหลำครับที่มา
ไปให้ลำครับ
เป็นไหหลำเนาะอ๋อไหหลำโอเค
ครับ
ก็สังเกตสังเกตได้ชัดเจนเลยครับนี่ครับสองต้นนี่คือพยุง
อืม
พยุงไม้หงลี่คือพยุงไหหลำกับนี่คือพยุงไทยปลูกพร้อมกันในระยะที่
ครับ
หนึ่งปีถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
สังเกตได้เลยว่าโตเร็วมาก
ครับ
นะครับ โอเคแล้วเอ่อมีอะไรแบบว่า คือปัญหาในการปลูกเช่น ปลูกแล้วตายอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มันก็
สมมติถ้าพันต้นเงี้ยตายกี่ต้นครับ
พันต้นมันก็ตายประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากนะครับ
ครับ ครับมันมันมันจริงๆเราก็ไม่ไม่ตายแล้วครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอเคครับก็การดูแลก็ไม่ยาก
ครับ
ใช่ไหมครับก็ไม่ได้
ครับ
ระยะอันนี้ลงมือปลูกเองไหมครับหรือว่าจ้าง
ปลูกปลูกเองครับ
ปลูกเองเลยโอ้โอเคครับ
ครับ มีเวลาวันละสองชั่วโมงก็มาปลูก
อ๋อก็ทยอยปลูกเรื่อยๆคือไม่ได้แบบปลูกทีเดียว
ครับ ไม่ได้ปลูกทีเดียวครับ
ใช่ครับนั่นนั้นฉะนั้นก็คือถ้าท่านผู้ชมสนใจหรือ อยากได้คำแนะนำจากอ่า พี่สุนาก็ พี่สุนาให้เบอร์ได้ไหมครับเผื่อ
ได้ครับ
ท่านผู้ชมเขาสนใจจะขอคำปรึกษา
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสองเก้าสองห้าแปดหนึ่งครับ
ครับแล้วก็อันนี้ก็พี่สุธาที่ไปสวนมาก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมครับอ่าพี่สุธาก็เดี๋ยวให้เบอร์อีกรอบนึงก็ได้ครับเผื่อเผื่อลูกค้าจะอ่าท่านผู้ชมจะสนใจที่จะขอคำแนะนำ
ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดห้าห้าหกสองสองครับ
ครับผมก็สุดท้ายก็ให้ท่านผู้ชมก็ถ้าสนใจสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือว่าจะโทรมาเบอร์ผมได้โดยตรง เพจหงมู่ไทยแลนด์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง ห้า เก้า สี่ หก สอง นะครับผมพร้อมที่จะให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องที่สนใจในไม้ฮวงหัวลี่ ไม้พยุงไหหลำหรือพยูงเวียดนามที่เป็นไม้ที่แพงที่สุดณตอนนี้อยู่นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยครับหรือว่าอยากให้ไปชมสวนตอนที่ยังไม่ปลูกหรือปลูกไปแล้วก็พร้อมยินดีจะให้คำแนะนำนะครับสุดท้ายนี้ก็คืออยากบอกท่านผู้ชมว่าพวกเราหงมู่ไทยแลนด์จะเคียงคู่และยืนหยัดสู้ไปกับเกษตรกรไทยอย่างแน่นอนครับไม่ทอดทิ้งท่านเกษตรกรไทยอย่างแน่นอนครับมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมขอบคุณครับ